สวัสดีครับ พามาชม ภาพวิวสวยๆ ท้องไร่ท้องนานะครับ นาข้าวกำลังปลูกใหม่ครับ ตรงนี้อยู่ตำบลดอนเปาอำเภอแม่วางครับเชียงใหม่ ที่เห็นไกลๆนั่นก็คือดอยอินทนนท์นะครับเออดอยสุเทพขอโทษ ดอยสุเทพครับ ทางเข้ามาถึงตรงนี้จากถนน ประจำหมู่บ้านก็เข้า จากสะพานนี้ไปอีกประมาณสักห้าสิบเมตรก็จะเจอถนนลาดยางกว้างประมาณหกเมตรนะครับถนนค่อนข้างกว้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นา วิวสวยครับ ตอนเย็นๆนี่ น่าจะ ดูสบายตาดีครับ ฝั่งนี้เป็นทิศตะวันออกนะครับเราเดินมาจาก ทิศตะวันตก ถ้ามาตอนเย็น ก็หันหลังให้พระอาทิตย์นะครับ ลมคงจะเย็นนะฮะ เห็นไกลๆก็คือบรรดานก ธรรมชาติ ตอนเย็นก็คงจะมีเสียงกบเสียงเขียด ร้องเพลงกัน สบายหูเลยนะฮะ อันนี้เป็นทางทิศใต้นะครับอินทนนท์ดอยอินทนนท์จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับตลาด บ้านกาดจากนี่ไปอีกประมาณหนึ่งกิโลนะฮะ เรียบลำเหมืองไปนะครับหรือจะไปตามถนนใหญ่ก็ได้ครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็ปลูกข้าวกันนะครับ ปลูกข้าวกันนี่เห็นถนนใหญ่คือรถผ่านเมื่อกี้นะครับ ตรงบ้านหลังคาสีแดง ตอนนี้ก็ไปปางช้างล่องแพก็ประมาณสักห้าหกกิโล นี่เข้าในเมืองก็ไปทางนี้นะครับ ถนนเลี่ยงเมืองจากห่างจากนี่ถนนเลี่ยงเมืองก็ไปประมาณสัก สองกิโลนะครับไม่ไกลนะ ถนนเลี่ยงเมืองสันปะตองหางดงหลังจากนั้นก็เข้าพืชสวนโลกเข้าใน ตัวเมืองกันไปเลยก็ประมาณยี่สิบนาทีนะฮะ แถวนี้เป็นแหล่งต้นน้ำน้ำค่อนข้างจะสะอาดแต่ก็ไม่ได้ ไม่เคยท่วมเลยเพราะว่า มันเป็นที่สูงนะครับ แต่น้ำก็มีตลอดนะฮะ น้ำเหมืองจะอยู่ข้างบน น้ำเหมืองนี่มาจากฝายก้านข้างบน ประมาณ สี่ห้า กิโลนะจากนี้มา ที่ดินตรงนี้ก็ที่สำคัญที่พามาเที่ยววันนี้ก็คือ ก็ พามาชมวิวด้วยแล้วก็ ก็ จะขายด้วยนะฮะมีจะขายก็คือขายในราคา ไม่แพงนะครับ ไร่ ไม่ถึงล้านนะครับ มีอยู่ สามไร่กว่านะครับ ไปถึงต้นต้นไม้สูงๆโน้นนะครับ คือจากขอบคันนาตรงนี้มาถึงขอบคันนาตรงนี้ก็ประมาณสัก น่าจะประมาณสัก สิบห้าเมตรนะครับสิบห้าเมตรถึง สิบห้าถึงยี่สิบนะครับประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นของคนอื่นไป ฝั่งโน้นก็เป็นของคนอื่นไปนะครับ ยาวไป จาก ถนนตรงนั้นมาถึงท้ายที่ดินก็น่าจะประมาณสัก สองร้อย สองร้อยเมตรได้นะครับ ความกว้างประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรนะครับ บรรยากาศโล่งๆแบบนี้นะครับถ้ายังไงก็ อยากมาอยู่เชียงใหม่หรืออยากจะเก็บไว้เอาไว้เป็นที่ชมวิวหรือทำร้านกาแฟถ้าจะทำเป็นร้านกาแฟร้านอะไรก็ทำได้เพราะว่า ทางเข้า สะดวกครับ เลี้ยวจากถนนใหญ่ ขนาดหกเมตร มาถึงสะพานนี้ห้าสิบ ห้าสิบเมตรเอง ก็เปิดร้านกาแฟตรงนี้เป็นเนิน slope ลงมานะครับ ที่นามันเป็นเนิน slope นะครับต่างระดับลงไป ก็ทำให้เกิดน้ำไหลแบบนี้นะ น้ำจะไหลจากที่สูงไปลงที่ต่ำ นี่มันเป็นธรรมชาติของมันนะครับ ก็โอเคครับพามาชมที่นาวิวสวยๆ พักสายตาถ้ามาตอนเย็นรู้สึกดีมากเลยนะครับ ยังไงก็ ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ